ครับ สวัสดีครับพบกับเซบอลครับ วันนี้ผมมี Toyota Fortuner มานำเสนอครับ สอง ตัว สอง Generation ครับ นี่คันสีดำนี้จะเป็น Fortuner สองพันสิบหก ครับ สองจุดสี่ V Auto ขับสองครับ อันนี้ชุดแต่ง ทั้งคันนะครับ ยางใหม่ ปีใหม่นะครับ นี่เดิมๆแล้วกัน ส่วนคันขาวนี้จะเป็น Fortuner แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ สามจุดศูนย์ V Auto ขับสองครับ จะเป็น Auto ห้าเกียร์นะครับ ผมพาดูรอบตัวรถของคันขาวกันเลยครับ คันนี้จะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี ทั้งคันนะครับ ล้อจะเป็นล้อ ที อี ของ Vogue นะครับ เป็นขอบ สิบแปด ยาง ยางนี้ก็เป็นปีใหม่นะครับ สี่เส้นผมเบิกให้ใหม่หมดนี่ รอบตัวจะประมาณนี้บันไดข้างสวยๆครับ ไม่ผ่านการเบียดการชนมานะครับ มือจับ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะ นี่กันศาสตร์ ที อาร์ ดี ผมจะพาไปดูภายในครับว่าภายในคันนี้สวยสดหอมแบบไหนบ้าง คันนี้จะเป็นภายในครีมนะครับ นี่ คอนโซลครีมครับ มี navigator ให้นะฮะ ระบบนำทาง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ จะมีแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลให้ด้วยนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะครีมครับ มี push control ให้ด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องผู้โดยสารครับว่ากว้างขวางขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับย้ำว่าทั้งคันเบาะหลังสวยครับ เพดานกว้าง ไม่โทรมครับ นี่กลิ่นหอมๆครับ จะเป็นภายในครีมนะ นี่หลังคาครีม ผมพาไปดูฝาท้ายครับว่าฝาท้าย Fortuner ตัวนี้ใหญ่แค่ไหน Fortuner ตัวแชมป์นะครับ ฝาท้ายนี่ก็จะเป็นสีครีมเหมือนกันนะครับ นี่สามารถพับเบาะได้ ถ้าเราจะใช้เบาะเราก็พับลงมาได้ สามารถนั่งได้อีกสองที่นั่งครับ จะรวมเป็นเจ็ดที่นั่งครับนี่ ความกว้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ทั้งคันนะครับ ย้ำว่าทั้งคันนะฮะ นี่ผมพามาดูฝั่งของคนขับครับ ว่าฝั่งคนขับเป็นแบบไหน เป็นคอนโซลลายไม้นะครับ นี่ หน้าจอ แอร์สวยครับ นี่เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันกว่าโลเท่านั้นครับ นี่ สะอาดสะอาดครับ ไม่เหลืองนะครับ เบาะไม่ไม่ไม่ล้มนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันดำครับ ว่าคันดำเป็นไงบ้าง คันดำคันนี้นะฮะภายในจะเป็นภายในหนังสีน้ำตาลนะครับ คอนโซลสวยฮะ สีดำไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ รถคันนี้มือเดียวนะครับย้ำว่ามือเดียว คันนี้มี navigator ให้ด้วยนะครับ จอสัมผัส มีพวงมาลัย multi แอร์ดิจิตอลครับ มี push control ให้ด้วยนะครับ นี่กล้องหน้ากล้องหลังมีให้หมดครับ กุญแจคันนี้จะเป็นรีโมทสองดอกนะครับ รถคันนี้นะฮะ ภายในสวยมากครับ เหมือนรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ส่วนห้องผู้โดยสารก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นหนังน้ำตาลเหมือนกันครับ จัดด้วยด้ายสี ครีมนะฮะ ความกว้างก็จะประมาณนี้แหละครับ มาครับเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายครับว่าด้านท้ายกว้างขนาดไหนครับคันนี้ด้านท้ายจะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่จะเป็นไฮโดรระบบไฮดรอลิกนะครับเป็นไฟฟ้าสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ส่วนภายในจะกว้างขวางประมาณนี้เลยครับ มีรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ ยางอารมณ์ยางแหละผมมีให้นะครับเบาะสามารถพับเก็บได้นะฮะ ใส่คาร์ซีทก็ได้นะครับนี่ชุดแต่ง จากศูนย์นะครับชุดแต่งรอบคันนะฮะ นี่ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ รอบตัวรถจะสวยบึกบึนแบบนี้นะครับ ส่วนยางนะครับนี่จะเป็นยางปีใหม่ครับของมอนเตอร์นะฮะล้อเป็นขอบสิบแปดครับเป็นยางแบบออฟโรดครับสวยๆเลย นี่ผมพาไปดูห้องผู้โดยสารครับว่ากว้างแบบไหนห้องผู้โดยสารจะเป็น น้ำตาลเหมือนกันครับกว้างขวางมีแอร์ตรงกลางให้นะครับนี่ มีสายชาร์จแบต ร้อยโวลต์ให้นะครับสายปลั๊กบ้านเลยนะฮะ แอร์กลางนะฮะ พรมใหม่ครับ จะพาไปดู เบาะคนขับว่าว่าเบาะคนขับเป็นยังไงบ้างครับ นี่คันนี้เบาะคนขับจะเป็น เบาะคนขับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นหน้าขึ้นหลังยกหน้ายกหลังได้หมดครับ นี่พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี push control ให้นะครับมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ มี push start ก็มีให้นะฮะ ระบบการลื่นมีให้หมดครับ นี่ความสวยจะประมาณนี้แหละครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับกล้องกล้องแท้หน้าหลังนะครับระบบนำทางมีหมดครับรถคันนี้ maintenance ชุดใหญ่ให้นะครับย้ำว่าชุดใหญ่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายผ้าเบรกยางผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดทุกอย่างครับใช้ของใหม่หมดด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนครับคำว่า Fortuner นี่ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับคันสีดำนี้ผมเปิดที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ มีผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีนะครับส่วนนี่หรือว่าลูกค้าชอบตัวแชมป์นะครับตัวแชมป์คันนี้ ราคาผมเปิดที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับฟรีโอนลูกค้าสนใจติดต่อมานะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า ครับหรือว่า Facebook อี บิวคาครับหรือว่าทักหาเซลบอลก็ได้ครับเซลบอลดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสนใจติดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถกันอีกทีนึงครับ